ถ้าพี่มัวแต่นั่งจมปักอยู่กับปมด้อยของตัวเองแบบเนี้ยเราทั้งคู่จะอดตายกันนะ
จบแค่ม.3 ก็รับผมเข้าทำงานเหรอครับ
นี่ ยักยอกอาหารที่ร้านเหรอวะ โดนไล่ออกแน่
พี่การร้านอาหารใหญ่ๆที่เปิดแถวบ้านเราอ่ะเขาเปิดรับสมัครพนักงานด้วยนะพี่
แล้วมาบอกพี่ทำไมอ่ะ ไม่มีใครเขารับคนจบแค่ม.3 เข้าทำงานหรอก
พี่จะไม่ลองไปสมัครหน่อยเหรอพี่ไม่ต้องเป็นห่วงร้านนี้หรอกฟ้าขายคนเดียวได้
พี่ไม่ได้ห่วงร้านนี้หรอก นี่ขายมาทั้งวันแล้วยังไม่ได้สักจานเลย แต่พี่เบื่อเบื่อที่สมัครงานมาเป็นสิบสิบที่แล้วก็ไม่มีใครรับเข้าทำงานอ่ะ มันเสียเวลา
ลองดูอีกสักครั้งนะพี่กันถ้าพี่มัวแต่นั่งจมปักอยู่กับปมด้อยของตัวเองแบบเนี้ยเราทั้งคู่จะอดตายกันนะ
ถ้าที่นี่ยังไม่รับอีก พี่จะไปทำงานกรุงเทพแล้วนะ
จ้ะ
อืม ถ้าสนใจทำตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยค่ะ
ฮะ จบแค่ม.3 ก็รับผมเข้าทำงานเหรอครับ
ที่นี่ไม่สนใจเรื่องวุฒิการศึกษาค่ะ ขอแค่ขยัน ซื่อสัตย์ ตั้งใจทำงาน เราก็ทำงานด้วยกันได้แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ได้ครับ
เย้ ในที่สุดพี่กันก็ได้งานทำแล้วนี่ฟ้าดีใจยิ่งกว่าฟ้าขายข้าวได้อีกนะเนี่ย
คอยดูนะพี่จะเสิร์ฟให้ดีที่สุด แล้วก็เดินให้นิ่งที่สุด เอาแบบว่าเม็ดข้าวไม่กระดิกเลยคอยดู ยิ้มอะไร นี่ มองพี่แบบนี้พี่ก็อายเป็นนะ
ก็ ฟ้ากำลังคิดว่า นานแค่ไหนแล้วที่ฟ้าไม่ได้เห็นพี่กันยิ้มแบบเนี้ย
เรานี่นะ
คุณนัท นี่คุณกันจะมาทำงานตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟ คุณกัน นี่นัทเป็นพ่อครัวที่นี่
สวัสดีครับ
ครับคุณฝน จริงๆงานที่นี่เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะ แกแค่รับออเดอร์มาแล้วเอาไปส่ง แต่ถ้าฉันสอนแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวฉันสอนเพิ่มให้เอง คุณฝนไม่ต้องห่วงนะครับ
โอเคค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมเช็คสต็อกด้วยนะคะว่าต้องซื้ออะไรเพิ่มบ้างฉันจะได้รีบสั่งให้
ได้เลยครับคุณฝน เนี่ย แกรู้ใช่ไหม ว่าร้านนี้เปิดตอนบ่ายแกมาตอนเที่ยงก็ยังทัน
รู้ครับแต่ว่าผมขอมาทำเช้าเองนะครับ
แกจะมาเช้าทำไมวะเงินเดือนก็ได้เท่าเดิม ถ้าเรียกว่าขยันหรือว่าโง่ดีวะเนี่ย เอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวแกมาเป็นลูกมือฉันก่อนแล้วแกไปเช็คสต็อกข้างในดูนะเว้ยว่าเหลืออะไรเท่าไหร่บ้างโดนเลยนะเว้ยไป
ครับ
<laughs> นี่ คุณฝนไม่ค่อยโอเคเหรอครับพอดี ผมให้เด็กเสิร์ฟมันช่วยทำนะครับ อย่างว่าแหละครับคนมันเรียนมาน้อยทำได้ดีที่สุดก็เท่านี้แหละครับ
นี่เป็นการเช็คสต็อกที่ดีและละเอียดที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยนะ
เออ งั้นเหรอครับคุณฝน แหม่ไอ้การนี้มันหัวไวจังเลยนะครับผมสอนแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ทำได้เลย แบบนี้ผมค่อยเบาใจนะครับคุณฝน
ไม่มีอะไรแล้วไปทำงานได้แล้วค่ะ
ครับคุณฝน
อืมเป็นไงขายได้ไหม
ก็พอขายได้เรื่อยๆจ้ะ
นี่ ฟ้ารู้ไหมว่าพ่อครัวร้านที่พี่ทำงานอยู่อ่ะเขาทำอาหารเก่งมากเลยนะ ต่อให้ออเดอร์จะเยอะแค่ไหนเนี่ยเขาก็ทำได้ทัน พี่เองก็เคยแอบชิมฝีมือเขาแล้วด้วย มันอร่อยจริงๆนะ ไม่น่าล่ะ คนถึงมากินร้านนั้นเยอะอะ
หืม ฟ้าอยากลองชิมบ้างจังไว้วันหลังฟ้าจะลองไปนั่งกินให้พี่การเสิร์ฟดีไหมคะ
นี่เราสู้ราคาไม่ไหวหรอกสู้ให้พี่เอามาให้ฟ้าชิมน่ะง่ายกว่าอีกแต่ละเมนูนี่ไม่ใช่ถูกๆนะแต่คนก็มากินเยอะๆนี่พี่เดินเสิร์ฟจนรองเท้าสึกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วพี่การทำงานที่นี่สนุกไหมคะ
<sighs> ถ้าไม่คิดอะไรมากมันก็สนุกดีนะ มีหัวหน้างานขี้เกียจมันก็เลย ทำให้พี่เรียนรู้งานได้ไวอะ เราเรียนมาน้อยถ้าอยากจะเก่งให้เท่าคนเรียนสูง ก็ต้องขยันหน่อยล่ะ
ฟ้าดีใจนะคะที่พี่กันคิดแบบนี้
ไม่ต้องห่วงนะพี่เนี่ยรอคนให้โอกาสพี่มานานแล้ว รับรองเลย พี่จะไม่ยอมตกงานอีกแน่
ถ้าฟ้ามีโอกาสแบบพี่กันได้ก็คงจะดีนะคะ เหนื่อยไหม
สู้อยู่แล้ว <laughs>
เฮ้ย ทำอะไรอยู่วะ รีบเอาอาหารไปส่งลูกค้าเร็วเดี๋ยวก็เย็นจืดชืดหมดในครัวนู่น
ครับ
เฮ้ย ไอ้นี่ มันยักยอกอาหารที่ร้านหรือวะ โดนไล่ออกแน่ คุณฝนครับไอ้กันมันแอบเอาอาหารที่ลูกค้ากินเหลือกลับบ้านเป็นผมเนี่ยผมไล่ออกแน่ครับคุณฝน
กัน เธอจะเอาอาหารเหลือของลูกค้าไปกินไม่ได้
ขอโทษครับคุณฝน คือน้องสาวผมเขาเปิดร้านอาหารตามสั่งนะครับ แต่ว่าขายไม่ค่อยดีผมก็เลย อยากจะเอา อาหารที่อร่อยๆแบบนี้ไปให้เขาชิมหน่อยครับ ถ้าจะให้ซื้อผมก็เงินไม่พอครับ ก็เลยจะเอาของเหลือจากลูกค้าไปให้น้องสาวครับ
ดูสิครับคุณฝนมันคิดได้ยังไงที่เอาอาหารเหลือเดไปน้องสาวมันกิน เอาไงดีครับคุณฝน
ฉันไม่อนุญาตให้เอาอาหารนี้ออกไป นัด ไปทำเมนูในกล่องนี้มาให้กันใหม่แล้วลงบัญชีฉัน
ทำแบบนี้ทำไมครับคุณฝนทำแบบนี้มันก็ได้ใจสิครับ
ฉันบอกให้ไปทำก็ไปทำ ไป
ครับคุณฝน
ขอบคุณมากนะครับคุณฝน ขอบคุณจริงๆครับ
อืม
เป็นไง
พ่อครัวฝีมือดีๆทำอาหารอร่อยแบบที่พี่กันบอกเลย
เขาก็ใช้เครื่องปรุงเหมือนกับร้านฟ้านั่นแหละต่างกันก็แค่ฝีมือเองนี่ฟ้ากินแล้วก็ต้องทำให้ได้แบบนี้นะรู้ไหม
แน่นอนพี่ ฟ้าจะฝึกฝีมือให้เก่งๆทำอาหารให้อร่อยแบบนี้เลย
ได้อย่างก็เสียอย่างนะ เจ้าของร้านดีดี แต่หัวหน้างานพี่นี่สิไม่ได้เรื่องเลย จ้องแต่จะหาเรื่องพี่ตลอด
คุณนัท มีอะไร
ทำไมช่วงนี้มีอะไรคุณฝนถึงเรียกหาแต่กันมัน ทั้งที่ผมมีความรู้มากกว่ามัน ทำไมคุณฝนถึงไม่ถามผมล่ะครับ
งั้นฉันถามหน่อย ว่าตอนนี้เนื้อที่เหลือทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่
ก็ ยังพอใช้อะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะครับ ทั้งหมดก็ยังเหลือประมาณ10 กิโลครับ
แล้ว10 กิโลเนี่ยแบ่งไว้ทำอะไรได้บ้าง
คุณฝนอยากรู้ไปทำไมครับ ผมเนี่ยเป็นพ่อครัว ผมรู้ว่าต้องใช้อะไรเอาไปทำอะไรบ้าง
กัน เข้ามาหาฉันที
ครับคุณฝน
กัน ช่วยเช็คให้ทีว่าเนื้อที่เหลือตอนนี้ มีทั้งหมดเท่าไหร่
ที่ผมเช็คดูเมื่อวานก็มีประมาณ10 กิโลครับ
คุณฝนเห็นไหมครับ ว่ามันก็ตอบเหมือนกับผม
ถ้าเป็นเนื้อนุ่มที่เอามาอบย่างทอดก็มีอยู่30 ชิ้นครับ เนื้อสะโพกโคนขาที่นุ่มปานกลางสำหรับต้มและก็ตุ๋นมีอยู่5 กิโลครับ ส่วนขาหน้าและลำคอที่ใช้ทำสตูเหลืออยู่อย่างละ1 ชิ้นครับ
ขอบใจมากกัน นี่เป็นสาเหตุที่ฉันถามกัน มากกว่าถามคุณ
แค่มันสาธยายว่ามีอะไรบ้าง คุณฝนก็ตัดสินแล้วเหรอครับว่ามันดีกว่าผม งั้นก็ให้มันเป็นพ่อครัวแทนผมแล้วก็แล้วกัน ผมจะดูสิ ว่าร้านนี้ถ้าไม่มีผมเนี่ยจะไปรอดไหม ผมขอลาออก
คุณฝนให้ผมไปตามคุณนัทกลับมาไหมครับไม่งั้นวันนี้ร้านเราจะไม่มีพ่อครัวนะครับ
ไม่เป็นไร ถึงไม่มีพ่อครัว แต่ฉันมีแม่ครัว
ไม่อร่อยเหรอคะ
ใครบอกล่ะ อร่อยมากเลยแหละ อร่อย ฝีมือดีมาก
คุณฝนครับ คุณฝนเอาแม่ครัวกะโหลกกะลาที่ไหนมาทำอาหารครับเนี่ย
ทำไมคะ คุณห่วงว่าร้านจะไปไม่รอดเหรอคะ ฉันไม่ปล่อยให้ร้านเจ๊งเพราะพ่อครัวอย่างคุณลาออกหรอกค่ะ คุณจะไปไหนก็ไปเถอะค่ะ ที่นี่ มีคนทำตำแหน่งคุณแล้ว
แต่คุณฝนครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยแค่ลมชั่ววูบเองนะครับ
ที่นี่ไม่มีตำแหน่งว่างแล้วค่ะ แล้วคุณก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านนี้ คุณไม่ใช่พ่อครัวที่นี่แล้ว เชิญค่ะ ฝีมือดีมาก
ความรู้ความชำนาญไม่ได้จบอยู่แค่ในโรงเรียน ความขยันหมั่นเพียรคือหนทางที่ทำให้คุณเก่งขึ้นได้เหมือนกัน
พี่การ ร้านอาหารใหญ่ๆที่
พอเขาถอยหนูเดินเข้าได้เลย การ5 เตรียม2มาเลย
ลองอีกสักครั้งนะพี่ ถ้าพี่มัวแต่นั่งจมปักอยู่กับตัวปมด้อยของตัวเองแบบเนี้ย จมปักอยู่กับปมด้อย
เขาทำอาหารเก่งมากเลยนะ ไม่ว่าออเดอร์
ออเดอร์
แล้วแต่ละเมนูนะ ก็ไม่ใช่แต่ถูกๆแต่คนก็มากินเยอะเยอะ จำไม่ได้ เออ ลืมตรงนี้ตลอดเลย
เราสู้ราคาไม่ไหว
โอเคมา
คุณห่วงร้านจะไปไม่รอด ฉันไม่ปล่อยให้ร้านเจ๊งเพราะพ่อครัวลาออกไปหรอก
ไม่ใช่ ไม่เหรอคะคุณห่วงว่าร้านจะเจ๊งไปคุณห่วงว่าร้านจะไปไม่รอดเหรอคะ ต้องมีคำว่าเหรอ
อ่ะคุณห่วงร้านจะไปไม่รอดเหรอคะฉันไม่ปล่อยให้ร้านเจ๊งเพราะพ่อครัวลาออกหรอกค่ะ